นี่จะให้ดูว่าเขาเขามีกลุ่มมารับ อ่า พวก ขยะที่เป็นเคมีนะคะ พวกสีพวกไฟแล้วก็ตรงนู้น ตรงนู้นเป็นไอ อิเลคทรอนิกส์คอมพิวเตอร์นะมิสเตอร์ก็เอาคอมพิวเตอร์เก่ามาด้วย แล้วก็มีสี ทาบ้านมาด้วย เขาจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดนะ เขาจะจัดเป็นที่ที่นี่ไงเราให้ดู เขาจะมีกำหนดวันที่ เท่าไหร่ที่ไหนเราก็ไปตามนั้น ได้ประโยชน์ดีกว่าทิ้งเปล่าๆ เขาก็เอาไปทำไปรีไซเคิลทำอย่างอื่นต่อไป รถเราเพียบเลยเห็นไหม เขาก็มีเก็บกันเยอะแยะเลย เห็นป่ะในกล่องอะในกล่องมันเป็นชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็เอามากัน เนี่ย นะปรินเตอร์คอมพิวเตอร์ เขาก็คงเอาไปรีไซเคิลทำอะไรต่อแหละ ช่วยเขายก มันมีเยอะอะมีทีวงทีวีก็เอาไปได้นะเนี่ยทีวี เนี่ยมาแล้วคอมพิวเตอร์จากที่บ้าน ทุกสิ่งอย่าง อุปกรณ์